ใครกำลังมองหารถยนต์7ที่นั่งสุดคุ้มอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลยนะครับ กับเจ้าตัว Everest Trend นะครับ7ที่นั่งตัวเริ่มต้นราคาพิเศษแบบนี้ ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ราคาปกติของรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ 1,397,000 บาทครับ แต่เราจัดโปรครับ เหลือเพียง 1,249,000 บาทเท่านั้น ไม่พอเท่านั้นนะครับ ฟรีชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลย ดูเผินๆเหมือนตัวสปอร์ตนะครับ แต่นี่คือ Everest Trend นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะก็คือเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง6 สปีดนะครับ และก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับ ก่อนจะพาไปชมนะครับว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวแม็กพาไปชมนะครับว่าแต่งออกมาแล้วเหมือนกับตัว Everest Sport เลย มาชมกันครับ เริ่มที่ด้านหน้านะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ลูกค้าสามารถ Mix and Match ได้นะ คันนี้นะครับกระจังหน้าเลือกเป็น F150 หรือว่ากระจังหน้า Raptor นั่นเองนะครับ ลูกค้าเลือกฟอนต์ FORD สีดำนะครับ มาพร้อมกับไฟ LED ด้านบน 3 ดวง ไฟเนี่ยเลือกสีได้จะเป็นสีขาวหรือสีส้มแล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะมีไฟหน้านะครับ Multi Reflector แบบ LED นะครับหรือว่า C-Clamp นั่นเองนะครับ จะมีไฟ Daytime นะครับส่องเวลากลางวัน แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้นะครับ หรือเรียกลูกค้าเรียกกันว่า C-Clamp นั่นเองนะครับ แต่ความพิเศษนะครับ เราเพิ่มความดุให้ตัวรถนั่นเอง เราเพิ่มในส่วนของครอบไฟหน้าเข้ามานะครับ ให้รถมันดูมีมิติขึ้นเหมือนเติมคิ้วให้เขานั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ไฟตัดหมอกบ้าง ตัวนี้นะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับที่แปรผันตามพวงมาลัยอยู่แล้วนะครับ เราเพิ่มชุดแต่งเข้ามานะครับในส่วนของตัวกันชนหน้านะครับ ลูกค้าเลือกเป็นของ Victor นั่นเองนะครับ ใครอยากจะได้สีดำเงาแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นสีดำด้านนะครับ มีโลโก้นะครับคำว่า Victor อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ อันนี้ก็หล่อมากๆนะ ที่สำคัญนะครับ เราก็จะยังมีห่วงลากจูงให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างตัวรถกันบ้าง คันนี้นะครับเลือกเป็นซุ้มล้อนะครับแบบขนาด 3 นิ้วนะ ใครจะเลือกเป็นฟันเฟืองนะครับทำสีดำเงาแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็น ซุ้มล้อแบบ Raptor ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Victor ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ อันนี้อยู่ที่ลูกค้าเป็นคนเลือกเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเบรกกันโคลงนะครับ เป็นดิสเบรกถึง 4 ล้อเลยนะครับ แต่ความพิเศษของคันนี้นี่เลยครับ แม็กเดิมของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ ลูกค้าเลือกนะครับเป็นเปลี่ยนแม็กเป็น 20 นิ้วเป็นของ Everest Sport นั่นเองนะครับ ก็จะได้แม็ก 20 นิ้วสีดำเงาแบบนี้นะครับ จับคู่นะครับมากับยาง Goodyear เลย 255 55 R20 ครับ อันนี้เป็นซีรีส์ยางของตัว Everest Sport เลยนะครับ กระจกมองข้างครับ ตัวนี้พับไฟฟ้าปรับเลนด้วยไฟฟ้าครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ ด้านบนในรุ่นนี้นะครับก็จะมีส่วนของราวหลังคานะครับที่ชิดกับตัวรถเลยนะ อันนี้นะครับบอกเลยว่าในขณะรถวิ่งนะครับได้ถึง 80 กิโลนะครับ แล้วก็ในขณะรถจอดนะครับได้ถึง 250 เลยนะครับกันสาดติดตั้งให้แล้วทั้ง 4 ประตูนะครับ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ตัวนี้นะรับประกันถึง 7 ปีเต็มเลยนะครับ เทียบด้านข้างตัวรถครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับในรุ่นของตัว Everest Sport หรือว่า Everest Trend เนี่ยจะเหมือนกันนะก็คือช่วงล่างด้านหลังแบบ Watt Link นะครับตัว Everest เราใช้ช่วงล่างด้านหลังแบบ Watt Link นะครับดังนั้นทุกการเข้าโค้งการขับขี่นะครับก็จะ smooth มากๆเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านบนนะครับก็จะมีส่วนของไฟเบรกนะครับที่อยู่บนสปอยเลอร์หลังนั่นเองนะครับกระจกนะครับตัวนี้ก็จะมีไล่ฝ้าให้ด้วยครับมีที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับแล้วก็ตัวนี้ความแตกต่างจากตัว Everest Sport ก็คือตัวไฟท้ายนี่แหละครับที่แตกต่างจากตัวสปอร์ตที่เป็น signature แบบ LED นั่นเอง โลโก้ Everest ด้านหลังเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเทรนนะก็จะยื่นออกมาด้านนอก แต่ความพิเศษก็คือมีกล้องมาให้แล้วเนี่ยตัวนี้กล้องจะ sync กับหน้าจอ 10 นิ้วนะครับมีพร้อมกับเส้นกะระยะด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีชายกันรอยนะครับให้ลูกค้า ตัวฝาท้ายเดิมทีของรุ่นนี้จะเป็นฝาท้ายแบบ manual นั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งเป็นแบบไฟฟ้าได้นะครับ โลโก้วิกเตอร์ครับกันชนท้ายนะครับก็เป็นของวิกเตอร์นะครับ ตัวนี้ท่อเนี่ยลูกค้าเลือกกันตลอดนะครับ จะเป็นท่อคู่นะครับ หรือว่า Infinity เลข 8 แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับด้านหลังคันนี้นะครับเราเพิ่มเติมมาในการติดตั้งนะครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ดังนั้นนี่เวลาเปิดนะครับได้เลยนะครับเห็นไหมเวลาปิดก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็ห้องโดยสารนะครับ แถว 3 สามารถพับได้แถว 2 พับได้นะครับ บรรจุของได้เยอะนะครับ มีไฟส่องให้ด้วยนะครับที่ด้านท้ายนะครับ แล้วก็นี่นะครับหลังจากติดตั้งเข้ามานะ เวลาใช้งานก็ นี่นะครับ บอกแล้วว่าสปอร์ตทำได้นะครับ เทรนเราก็ทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูด้านในครับ ตัวนี้นะครับจะได้แอร์แบ็กมาถึง 7 ลูกเลย แล้วก็โมเดลใหม่ของเรานะครับ ตัวนี้ก็รองรับมาตรฐาน Euro 5 แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว เติม AdBlue นะครับ บรรจุได้ 18.5 ลิตรด้วยนั่นเองนะครับเบาะในรุ่นนี้ความแตกต่างก็คือเบาะในฝั่งของตัว Everest Trend เนี่ย คนขับจะเป็นไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางเลยเป็นเบาะหนังนะแต่ว่าฝั่งผู้โดยสารน่ะก็จะยังเป็น manual อยู่นั่นเองนะครับ พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% เลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะจะได้ cruise control มาแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันที่ sync กับหน้าจอ 8 นิ้วแบบดิจิตอลด้วยนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้ 4 ระดับนั่นเองนะครับ จอกลางครับขนาด 10 นิ้ว ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync 4A ด้วย แล้วก็รองรับระบบ Ford App นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อรถโดยการสตาร์ทรถผ่านมือถือ แล้วก็เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับแอร์ออโต้ครับ มี Type C ให้มี USB ให้พร้อมกับ Wireless Charger แท่นชาร์จแบบไร้สาย หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น 6 speed นะครับ สามารถนะครับเข้าเกียร์ธรรมดาเพื่อเล่นนะครับ ปุ่มบวกลบหรือ Paddle Shift นะครับที่หัวเกียร์ได้ เบรกมือไฟฟ้าครับ แล้วก็ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมด ระบบใหม่ครับ Auto Start Stop มีให้นะครับอันนี้ก็เรียกว่าน่าจะถูกใจลูกค้าอยู่นะครับ โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้ 7 ที่นั่งราคาพิเศษนะครับ ตอนนี้จัดโปรแล้วนะครับ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เหลือเพียง 1,249,000 บาทนะครับ รับไปเลยชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ใครอยากเป็นเจ้าของนะครับ สามารถทักกันเข้ามาได้หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 082-002-0511 นะครับ หรือดูคลิปนี้ถูกใจนะครับ ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ วันนี้ก่อนจากการฝาก 7 ที่นั่งตัวเริ่มต้นครับ Everest Trend ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนติดตามครับ คลิปนี้แม็กไปแล้ว สวัสดีครับ